ฤาษีตาไฟฤาษีกะไลโกดฤาษีทัศนมงคลทั้งเพชรฉลูกันและนักศิษย์วิทยาพระอินทร์สวนผู้เป็นเจ้าฟ้าขอจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปด มาช่วยเติมเสริมให้ละครเรื่องเรือนชฎานางนี้โด่งดังติดหูติดปากแฟนละครติดตามชมคุณหนึ่งชัชวาลศาสตร์ วัตตะตะลูนและได้ดารามีชื่อเสียงชั้นแนวหน้า
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วให้ทุกท่านและส่งพวงมาลัยให้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลำดับต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะขออัญชุลีอัญเชิญองค์ประธานขออัญเชิญฤาษีชีไพรที่ได้บำเพ็ญพรตอยู่ตามเทือกเขาและทำให้กันยันไว้ป้องกันตัวตลอดไป พนมมืออธิษฐานยะ เทวะ ธรณีคงคานัง สัพพะเทวานัง
อะไรอย่างเงี้ยพูดถึงเราในฐานะผู้จัดก่อนสำหรับเรื่องนี้
ทำไมคนถามปากสั่นอย่างนั้นนะครับ ดูดูไม่ได้ซ้อมมาคำถาม เออ นั่งคิด dialogue ตั้งแต่เมื่อคืนครับผมครับก็นะครับก็จริงๆก็อย่างที่หลาย ๆ คนทราบกันนะครับ ว่าเรือนชฎานางได้มีการหยุดถ่ายทำไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนนักแสดงนะครับ ก็ วันนี้ก็มีจักรจันทร์นะครับที่จะมารับบทชฎาพรนะครับสำหรับเรื่องเรือนชฎานางนะครับ เพื่อทำให้ละครเนี่ยสามารถถ่ายทำต่อไปได้นะครับ
จริงๆถ่ายทำไปเยอะเลยยังครับผม
ทุกคนมองเหมือนเป็นโจทย์ผมอยู่ <laughs> หันมามองหน้านักแสดงนักแสดงคือแบบเยอะไหมครับ ยี่สิบ คิว ยี่สิบ คิวครับประมาณ ยี่สิบ คิวครับ
ในในส่วนของที่พี่จักรจันทร์จะมาแทนก็คือต้องเริ่มเริ่มใหม่หมดเลย
เออ จะตอบเริ่มใหม่ก็แต่ละคนแบบ เริ่มใหม่บางส่วนครับครับผมต้องต้องใช้คำนี้ครับเพราะว่าจริงๆก็เอ่อมันจะมีเอ่อบางอันที่ถ่ายทำไปแล้วนะครับพอเรามีการปรับเปลี่ยน character เนี่ยอะไรที่เป็น character ของชฎาพรเนี่ยก็อาจจะต้องถ่ายทำใหม่นะครับแล้วก็มีการเรื่องของการปรับเปลี่ยนเส้นความรักด้วย
บอกเขาไปเลยครับว่าถ่ายใหม่ทั้งหมดครับ
ไม่เตรียมกันมาก่อนนะโถ่เอ้ย
ครับผมครับ
คือผู้จัดดูดูกดดูกดดันจากนักแสดง
ตอนนี้นักแสดงเหยียบเท้าผมอยู่ครับ
อีกหลังอีกหลัง
ครับผมครับครับก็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 ถ่ายทำใหม่ครับผมสำหรับ เส้นหลักนะครับผมก็จะมีนะครับหลักๆ แต่ว่าอย่างสมมติเส้นซิดที่แบบไม่ได้เกี่ยวพันกับชฎาพรเยอะอะไรเงี้ยมีเส้น Family อยู่อะไรเงี้ยอย่างพี่อ๋อม พี่อ่ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็เส้นของแอรินอะไรเงี้ยครับครับเฮ้ยแอรินก็เยอะอยู่ แต่ยังถ่ายกับใช่ใช่แต่ก็ยังมีเส้นที่แบบไปกับแฟน
ไปกับ
ไปกับชู้อะไรเงี้ย
ไปกับผู้ชายบ้าง
อ่าไปกับผู้ชายบ้างอะไรเงี้ย
จริงๆพี่ต่ายตอนนั้นเกิดเหตุการณ์นั้นเรามีแผนสองไหมครับว่าเราจะต้องทำยังไงก่อน
จริง ๆ ตอนแรกก็ก็เอ่อตอนตอนแรกเลยก็อยากคุยกับน้องครับ อันนี้ก็สารภาพตามตรงเนาะนะครับว่าเราก็ต้องสื่อสารกับนักแสดงก่อนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ จริง ๆ เราก็ไม่ได้ติดต่อ นะครับ ก็อาจจะด้วยน้องที่อาจจะไม่สะดวกที่จะสามารถคุยกับเราได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทางผมเองก็พยายามที่อยากจะเข้าไปเจอกับน้องเนาะข้างข้างใน ซึ่งจริงๆก็มีนักแสดงหนึ่งท่านที่พี่นิวก็อยากจะเข้าไปด้วยนะครับเพราะจริงๆก็อยากจะพูดคุยก่อนแหละ ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่า make decision ว่ายังไงต่ออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอด้วยการที่อาจจะไม่ได้คุยเลยอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เราต้องเดินหน้าต่อ ก็ปรึกษาหารือก็ประชุมร่วมกับช่องนะครับ ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าก็ควรจะเปลี่ยนนักแสดงนะครับ ก็ ต้องขอบคุณจักรจันทร์มากนะครับ ที่มารับบทชฎาพร
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเราต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เคยติดต่อไปเมื่อ ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกด้วย คือติดต่อจักรจันทร์ตอนรอบแรกด้วยครับ แต่ว่าตอนนั้นคือน้องก็ติดภารกิจเนาะนะครับ
แล้วก็ไปผ่าหัวเข่ามาตอนนั้นยังไม่หายดีค่ะ ก็รู้สึกว่าเออยังยังลงบันไดแบบก้าวชิดอยู่เลยเนาะขายังใช้งานได้ไม่เต็มที่เดี๋ยวแบบจะมาเป็นผีแล้วก็จะหลอกคนยังไงก็เกรงใจกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออ
ครับ
เราพร้อมแล้วสุขภาพโอเคแล้วอะไรเงี้ย
จังหวะมาได้พอดี
จังหวะได้พอดี
จังหวะได้พอดีมากๆครับ ตรงนี้คือโชคดีมากครับ
พอพอเรามารับบทตรงนี้เรารู้สึกกดกดดันไหม
ถ้าถามว่ากดดันไหมจริงๆแล้วจันก็คือไม่ไม่โฟกัสตรงนั้นส่วนใหญ่เวลาตัวเองจะกดดันก็คือจะกดดันละครรีเมคที่เคยมีชื่อเสียงในอดีตมาก่อนอะไรเงี้ยเวลาเล่นก็จะกดดัน อันนี้ก็พยายามจะไม่กดดัน ถ้าจะกดดันก็คือกดดันเพราะว่าตัวเองอะห่างละครไปเกือบสองปี เวลากลับมาเล่นก็รู้สึกว่าเออเรายังจะยังทำได้ไหมจะทำได้ดีไหมแล้วก็นักแสดงก็เป็นนักแสดงที่แบบอย่างพี่กบทรงสิทธิ์อย่างพี่นิวอย่างหนูนาอย่างเงี้ยเราไม่เคยร่วมงานด้วยเลยอย่างพี่อ๋อมอย่างเงี้ยทุกคนเป็นคนที่เราแบบอยากร่วมงานด้วย ก็จะตื่นเต้นตรงนี้มากกว่า
อย่างตอนที่ก็ติดต่อไปครั้งแรกกับพอมาเล่นครั้งนี้บทมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับหรือว่ายังไง
ก็คือตอนติดต่อครั้งแรกจันรู้เลยว่าแบบสุขภาพจันยังไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เลยปฏิเสธพี่ต่ายไป แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่ต่ายก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออพี่เขาก็อยากร่วมงานกับเราจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ <laughs> ด้วยความว่าก็อยากทำงานด้วยพอตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แบบนึกถึงเราช่องแปดนึกถึงเรา
คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกันหลายเรื่องครับก็มีเรื่องที่แบบเหมาะกับน้องจีบๆอยู่ช่วงนั้นก็จะมีเรื่องแบบเนาะ
ก็จีบจีบไปเยอะอยู่เนาะ
ก็ดิว
ใช่
ชีวิตความรักอะไรเงี้ยที่ยังไม่สามารถแบบรับงานได้
ชีวิตความรัก เวลายังไม่ลงตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าชีวิตครอบครัวอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยแบบพอส่งเอ่อบทเรื่องนี้ไปคือเขาก็จริงๆก็มีเดินทางแผนเดินทางไปต่างประเทศนะครับสองเดือนอะไรเงี้ยก็คือแบบยกเลิกตั๋วยกเลิกทุกอย่างว่าแบบเขารู้สึกเอออินกับบทเรื่องนี้
เลื่อนเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พออ่านบทแล้วรู้สึกว่าเออตัวละครก็แบบ
อ๋อเลื่อนเลื่อนโอเค ครับผมครับผมครับ ครับ
นานๆเราจะมาจันอะไม่เคยเล่นเล่นกับพี่กบเลยอะไรเงี้ยไม่เคยเล่นกับพี่อ๋อมเลยก็แบบเอออยากร่วมงานด้วยกับพี่นิวกับหนูนาเนี่ยยิ่งไม่เคยเจอเลยพี่นิวก็เจอกันผ่านๆตามงานอะไรเงี้ย ใช่ก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยก็รู้สึกว่าเออนักแสดงเรื่องนี้แบบหลายท่านอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่น
อ่า
เปิดมือกันนะ
ด้วย
แล้วพอเราต้องมา
ครับผมครับ
เอามือก่อน
ต้องมาเล่นร่วมอ่ากับน้องกับน้องที่ต้องเล่นเล่นเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
เรารู้สึกว่าเราเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการ เพราะว่าเรามากองคนอื่นเขารู้จักกันหมดแล้วอ่ะ
ครับผมครับ
เราก็เลยแบบว่าเออมาเนียนๆกับเขาแต่ก็สนุกสนานดีกองนี้คนเยอะดีค่ะ
อ่า
ครับ
อ่ะอย่างอย่างพี่นิวอะคะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เป็นไงบ้างคะ
เห็นบอกว่าบทเปลี่ยนไปด้วยมันเปลี่ยนไปยังจาก
บทเปลี่ยน
เออเปลี่ยนเป็นยากขึ้นกว่าเดิมครับเล่นยากขึ้นครับแล้วก็แต่แต่ที่อย่างที่พี่ต่ายบอกมาผมผมก็เชื่อว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่
ครับสำหรับ
ที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับเราก็พยายามหาทางให้งานมันเดินหน้าต่อไปได้
ครับ
ผมพูดถูกไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
ครับผม
เหมือนมีอะไรในใจนะครับคุณ
ครับผมครับ
พี่ต่ายมันทำไมถึงต้องเปลี่ยนบทอะครับผม
เอ่อจริงๆต้องแจ้งว่าคือเอ่อตอนก่อนที่จะตัดสินใจมาถ่ายใหม่อ่าก็มีการแบบเหมือนเอาที่ถ่ายทำทั้งหมดมาเรียงแล้วก็ร้อยตัดกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ตอนแรกก็ดู solution อยู่อะไรเงี้ยเราก็เห็นบางอันว่ามันน่าจะ มีส่วนการแบบ ขยี้เพิ่มนะอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือน recheck มาเหมือนใน
สองคือต้องแจ้งว่าในบทเดิมเนี่ยรวมตัวกันเยอะมากครับทุกซีนเนี่ยคืออยู่กันสิบเจ็ดคนอะไรเงี้ยซึ่งมันมีความยากต่อการถ่ายเยอะมากฮะ บางอันถ้ามาถ่ายใหม่แล้วสิบเจ็ดคนเนี่ยฉากโต๊ะอาหารอย่างเงี้ย คือรับ insert ทุกคน แล้วก็ <laughs> คิวนักแสดงทุกคนคือเข้าฉากกันทีสิบเจ็ดคนแล้วคือคิวแต่ละคนคือพี่อ๋อมพี่กบ พี่พิมพ์
พี่อาร์มพี่อาร์ม
ฝนพี่อาร์ม
พี่ฝนพี่อ่ำคือคิวทองหมดทุกคนแล้วรวมตัวสิบเจ็ดคนแล้วก็หนูนาเนี่ยทุกคนนี้คือยากมากก็เลยต้องมีการปรับบทให้การรวมตัวน้อยลงเฉพาะซีนสำคัญเท่านั้นซีนแบบการตายงานศพหรืออะไรที่ Family เนี่ยต้องเข้ามาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ครับประมาณนี้
อย่างยี่สิบคิวนี่ถ้าตีเป็นของเปอร์เซ็นต์ของเรื่องมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะ
ก็สามสิบนะครับ
อืม
สามสิบครับ
พี่พี่แต่ขอย้อนกลับไปก่อนตอนที่บอกจะคุยกับพิงกี้ก็คือตอนนั้นยังไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ
เออจริงๆเราอยากรู้ก่อนว่ามัน next step คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับกับทางน้องมันจะยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากจะให้ทางเรารอไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีอะไรที่เรา support ได้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอันนั้นครับ
อืม
ได้คุยกับนักแสดงเยอะไหมคะเพราะมันก็ถ่ายไปเยอะเนาะว่าเราจะเปลี่ยนตัวหรือว่าเราจะยังไง
ก็จริงๆต้องต้องต้องแจ้งว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แจ้งนักแสดงเลยครับคือเพิ่งจะมาแจ้งช่วงช่วงประมาณ
เออด้วยเรื่องคิวด้วยเรื่องค่าใช้จ่าย
สองสาม อาทิตย์นี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าประชุมกับช่องประมาณสองเดือนครับ
แล้วค่อยมาเริ่มถ่ายใหม่
ก็คือคุย ใช่ครับก็มีการเหมือนแบบ Solution อะไรเงี้ยเอาของเดิมมาตัดการประชุมกันดูหาแนวทางอะไรเงี้ยครับแล้วก็เฮ้ยในกรณีที่เปลี่ยนคนน่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยครับติดต่ออะไรเงี้ยแล้วก็มีการปรับบทเพื่อให้เข้ากับ character ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยเรื่องโครงแล้วก็ make decision แล้วว่าเฮ้ยถ่ายต่อเดือนหน้าก็ ค่อยๆแจ้งทีละคนครับ
ของเดิมของเดิมใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่ต่าย
ครับผม ก็พี่อ๋อมตกใจว่าถูกเลขท้ายสองตัว <laughs> ปกติคือจะดูแกในคลิปว่า ตอนโทรไปแจ้งก็คือพี่อ๋อมก็
ตาลอยเลย
ตาลอยครับผมว่าแบบ <laughs> ก็ครับผมประมาณนี้
ไม่อะก็เต็มที่เต็มที่ก็คือแบบว่าช่วยเหลือเต็มที่เนาะพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
พี่ต่ายของเดิมมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมที่ตัด
ขอบคุณมากเลยครับ เอ่อประมาณถ้าถ้าตีก็เกือบสามสิบนะครับ
ไม่ไม่ที่ใช้ได้อะครับ
ที่ใช้เหลือเหลือใช้ได้
ที่ใช้ได้ที่บอกว่า
อยากกินน้ำลายสิ
แมนแมนบอกเขาไปเลยแมนแมน
นับศูนย์ใหม่เหรอครับนี่พี่ต่าย
บอก
บอกเลยเพราะว่าหนูนะก็ให้กำลังใจ
เออบอกไปเลยแมน
ก็ก็
อยู่
เพราะพี่นิวพูดแล้วเมื่อกี้
ก็
เออใช่เพราะนิ
ประมาณนี้ครับ
คืออย่างนี้ครับ
วมันเปิดไปแล้วอะ
ครับ
เอ่อด้วยด้วยความที่ขออนุญาตพูดแทนนะพี่คือ
ได้เลยครับผมมา
คือไอ้ที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยพอเราเห็นข้อบกพร่องอะไรที่มันไม่ดีไม่สนุกเนี่ยเราก็พยายามปรับแก้ไขให้มันดีขึ้นในครั้งนี้ด้วย
ครับผม
อืม
เราก็เลยเขียนบทใหม่ตั้งแต่ตอนหนึ่งจนถึงตอนนี้บทมาถึงตอนหก ถ้าถามว่าอันเก่าใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อันนี้มันคือบทใหม่ครับ
ไม่แต่เราแต่เราต้องบอกว่าบทใหม่มันจะสนุกขึ้นไงคะเพราะว่า
ใช่ ผ่านการแก้ไขแล้ว
เหมือนเหมือนเราได้มีการ pre-test ไปก่อนแล้วว่าเอ้ยมันน่าจะออกมาเป็นแบบไหน
เดี๋ยวก่อนดูนะดูนะผู้จัด
ไม่
อ่ะไม่แล้วแล้วพอมาใหม่เราก็พัฒนาให้มันดีขึ้นนี่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่คือคือตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าจากจาก situation เนี่ยครับนักแสดงแต่ละคนได้รับผลกระทบไม่เหมือนกันอย่างสมมุติเส้นหลักเนี่ยคือต้องบอกว่าใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างสมมติพี่อ๋อมอย่างเงี้ยก็จะมีเส้นแบบหรือแอร์ลิน
ไม่มีใหม่เลยเป็นอันเก่าของพี่หยงล้วน
ครับผมครับ
อันนี้ปลอบใจตัวเอง
อันรวมยังต้องถ่ายใหม่อยู่ครับพี่ครับผมก็ก็จะมีบางอันก็ยังต้องใช้ได้อะไรเงี้ยอย่างเส้นที่เป็นแบบเส้นชูอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเส้นเส้นชู
ไอ้ ไอ้เล่นบอกว่าใช้คำว่าผู้ชาย
เส้นชูเส้นแฟมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าของเส้นเนี้ยเขาโอ้โหเขา เรียกว่าลือนะครับ
เรียกว่าหรือ
ครับผมครับ
แสดงว่าทุกคนก็มือ
มันมัน
แล้วก็มีนี่ด้วยมี
อาชีพก็คือไม่ต้องเวิร์กช็อปใหม่หมดเลยใช่ไหมสำหรับจักรจันทร์กับทีมนี้ไม่ต้องเวิร์กช็อปแล้วมืออาชีพ
จะมาเวิร์กช็อปอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
อ่ะคุยอันนี้อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่
ก็ถ่ายไปตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เดี๋ยวของจันอาจจะมีไปเรียนรำอะไรอย่างนี้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
เรียนรำเพิ่มเติม
เออ
แต่เดี๋ยวรอให้แบบเข้าที่เรื่องเรื่องบทเรื่อง character อะไรให้เรียบร้อยก่อน
อ่ะ
เรื่องฉากเรื่องซีนนะครับผมบอกว่าแต่ละที่มันมันมันที่มันเป็นที่ยากมากแล้วก็แต่ละซีนมันยากมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างว่า
ต้องบอกว่าของเดิมที่ถ่ายอะครับอย่างบ้านหลักอะเราผ่าสักประมาณสี่โลคือหมายว่า สี่ถึงห้า โลครับห้องรับแขกเป็นอีกที่หนึ่งห้องทานข้าวอีกที่หนึ่งห้องนอนอีกที่หนึ่งก็คือห้าโลอะประมาณนั้น
แต่อันนี้คืออยู่ในบ้านเดียวกัน
คือผ่ากันไป ตอนนี้พอเกิดเรื่องก็อาจจะเหลือประมาณสองโลครับ <laughs> แต่ก่อนมันจะแบบเดินทะลุซ้ายไปออกห้องรับแขกอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามรวบทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นในโลหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ พยายาม
เข้าออกสองห้องก่อน
เดิน เดินทางในการทำงานให้เร็วขึ้น
คาดว่าจะใช้เวลาถ่ายทำปิดกล้องเมื่อไหร่ครับ
มีนานะครับ
อ่ะนักแสดงว่ายังไงคิวของเราแต่ละคนอ่ะพี่จันพี่จันให้คิวยังไงก่อน
นักนักข่าวอย่าเพิ่งชงนะ นักข่าวดูชงนิดนึงครับ
พี่จันเต็มที่ค่ะเต็มที่ก็มีพี่กบทรงสิทธิ์แซวว่าแบบเอออย่าเพิ่งท้องนะพี่ไม่อยากถ่ายอีกรอบสาม
อ๋อหรอ
พี่กบบอกว่าอย่าเพิ่งท้องนะจันบอกโอเค
ใหญ่จริง
สั้นสามมา
พี่ไหว้แหละจันอย่าเพิ่งท้อง
เออ
ประมาณนี้ครับครับ
อ่ะในแง่ของทีมทีมเราเป็นไงเนี่ย
ทีมทีมของเราที่ต้องเล่นเป็นพี่น้อง
ที่ต้องให้
ที่ต้องประกบไงต้องประกบเราสองคนทั้งหนูนาและนนนี่
ก็จะไป
แล้วต้องประกบตลอดอย่างเงี้ยต้องมาเริ่มนับหนึ่งเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่มีใครเอ่อคาดคิดได้เนาะใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่ะมันไม่ใช่เราคนเดียวที่ต้องทำทีมงานเอ่ยพี่ตายเอ่ยทุกๆคนทุกคนต้องทำเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราต้องแบบเหมือนมวลรวมไปให้ด้วยกันอ่ะเราก็จับมือกันแก้ไขทุกอย่างให้มันได้ดีที่สุดเนาะใช่ต้องช่วยกันใช่ค่ะ
ถือว่ามีเวลาซ้อมรำมากขึ้น
ใช่
ถือว่าแบบนั้นก็ดีค่ะ
เปิดมาอีกทีนนนี่เปิดโรงเรียนรำไทยแล้ว รำเก่งมาก
รำเก่งมาก
เวอร์ชันนี้รำเก่งมากเลย
ใช่
ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะ
ครับ
สุดท้ายเลยพี่ก็ไม่จบเลย
จบแล้วถามเรื่องเรื่องนี้ก่อนงบบานไหมคะ ถ่ายไปสามสิบแล้วกลับมาอีก
ไม่อยากพูดถึงเลย
อุ๊ยผมคิดว่ามันเป็นคำถามที่คิดว่าจะไม่ถามแล้วนะครับเนี่ย
บานขนาดไหนมันบานอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
เหงื่อปากเลย
ครับผมก็
เข้าใจ
ครับผมก็ก็
ก็จากข้าวจากสามมื้อตอนนี้เหลือสองมื้อแล้ว
ตอนตอนนี้ก็
นิวเดี๋ยวเขาก็เชื่อหรอก
บอกว่าช่วงนี้รักษาสุขภาพก็งดข้าวเย็นไม่ให้นักแสดงกลัวใช่ ไอ เอฟ ครับเพราะบอกเพื่อสุขภาพก็ตอนนี้ก็จัดให้นักแสดงเริ่มกินภายใน แปด ชั่วโมงครับ ล้อเล่น
ไม่มันเป็นโครงการที่จะให้นักแสดงใส่ชุดลำได้ง่าย
ถูกต้องครับอันนี้เดี๋ยวเขาคิดจริงจังกันไปหมดแล้วนะก็ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับอาจจะต้องกระทบแล้วก็อาจจะมีกระทบนักแสดงในบางส่วนด้วยอะไรเงี้ยเนื่องจากอันเดิมเนี่ยเรามีบทเนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด อี พี อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ด้วยระยะเวลาที่อยากจะทำงานให้เร็วขึ้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็นโยบายช่องด้วยก็มีการปรับเหลือประมาณ ยี่สิบสี่ ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ถามว่ากระทบไหมก็กระทบอยู่อยู่อยู่แล้วครับ
แต่ว่าถ่ายกันแน่นมากเลยใช่ไหมตอนนี้ก็คือแบบคิวแน่นกันทุกคน
ตอนนี้รอบทครับผม <laughs> อันนี้สารภาพตามตรงครับวันนี้ก็เดี๋ยวประชุมบทครับเพราะว่าก็จะมีการดึงอันเดิมมาใช้อยู่บ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะหา solution กันเพราะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใหม่หมดเลยอาจจะ ทำงานไม่ทันตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็ก็จะมีการใช้อันเดิมมาเพื่อ ปฏิดประต่อแล้วก็เล่าเรียงเพื่อเดินหน้าอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องแจ้งว่าสำหรับเรื่องนี้มีต่างประเทศที่เขาซื้อไปแล้วด้วยครับแล้วก็ใช่ตอนเตรียมลงในในต่างประเทศกันแล้วก็ไปมาปุ๊บก็ตอนแรกจริงๆมันต้อง เหมือน on air ในต่างประเทศสักประมาณธันวาอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนี้ก็ขอมีการผลัดเปลี่ยนแล้วก็มาในมีนาก็ก็ยังไงอาจจะต้องรีบเร่งในการจัดส่งอะไรเงี้ย ครับ
ทิ้งท้ายเรื่องความผีนิดนึงความน่ากลัว
น่ากลัวมันเป็นยังไงเยอะไหม
ใช่เห็นบอกว่าเราอยู่กับผีตลอดทุกเรื่อง
ก็อยู่กับมึง
ร่วมกับสายผี
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้คือคือจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยครับผีเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการแบบ ตามหา แต่ว่าไม่ได้เหมือนเรือนร่มงิ้วเนาะนะครับ อันนี้ตามหาว่าจริง ๆ แล้ว ชฎาพรเนี่ยตายเพราะอะไรและใครเป็นคนฆ่า แต่จริง ๆ ในขณะตามหาเนี่ยครับมันไม่ได้เจอแต่เรื่องของ ฆาตกร หรือว่าใครเป็นคนฆ่าแต่มันเจอความเลวของคนในบ้าน ที่ทุกคนที่เราเคยเห็นว่าเป็นอีกอย่างนะพอไปลื้อหรือว่าไปสืบค้นเนี่ยก็ดันไปเจอว่าแต่ละคนมันคือ มันมีใต้พรมอยู่อย่างเงี้ยมันมีอีกมิติหนึ่งที่คุณเห็นแล้ว อีกมิติหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือความสนุกเพราะว่าจริงๆแล้วที่เห็นว่านักแสดงเยอะครับ ทุกคนจะมีเส้นของตัวเอง แต่ว่าจะต้องติดตามไปกับหนูนาที่เขาจะเป็นคนไปตาม แล้วก็ไปเปิดเรื่องราวแต่ละอันแล้วก็พี่นิวสองคนนี้ก็จะเป็นเหมือน ผู้สืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยครับที่ไปตามแล้วก็ไปเจอเรื่องต่างๆครับส่วนอันนี้เป็นผู้นำทาง
จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ใช่ ก็จะอยู่ด้วยกันจะต้องสิงร่างต้องมาบอกว่าเฮ้ยไปตามเรื่องนี้ซิอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นผู้ไกด์อะไรเงี้ยครับครับ
แต่ไม่กลัวผีกันเลยนะ
กลัวไหมครับกลัวไหมครับ
แต่เรา
number one ค่ะบอกเลยกลัว number one
กลัว ครับ
คนก็กลัวผีเหมือนกันหมดเลย
มั่นใจ
ครับ
ครับ
ให้
ให้ confirm หน่อยค่ะว่าแบบว่าละครเรื่องนี้สนุกแน่นอน
ละครเรื่องนี้สนุกแน่นอนค่ะ เป็นเรื่องที่จันตัดสินใจกลับมาเล่นในรอบ สอง ปี รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว insert เดี๋ยว insert นักแสดงนิดนึงนะ